ก็สวัสดีครับผมสวัสดียามเย็นบ้างนะครับ ก็วันนี้พามาดูแปลงกข49นะครับ อีกแปลงครับ ตรงนี้9ไร่ครับผม วันนี้ครบอายุ 16 วันนะครับ แปลงนี้ไม่มีน้ำชลประทานนะครับ ไม่มีน้ำคลองนะครับ แต่ว่ามีน้ำห้วยนะครับ ก็เลย เอาเครื่องรถไถนะครับรถไถเล็กครับมาสูบน้ำนะครับวันนี้ นะครับกข49 16 วันแล้วนะครับ ต้นข้าวก็ยังไม่สูงนะครับ ยังไม่ยืดนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ก็อากาศเย็นครับ อากาศเย็นอากาศหนาวติดๆกันเลยนะครับ ต้นข้าวยังเขียวครับ ยังไม่มีหญ้าขึ้นเท่าไหร่นะครับ ก็คุมเลนนะครับ คุมเลนไปหลายวันเลยครับผม วันนี้ ได้มาสูบน้ำเข้าแล้วนะครับ เพราะว่า มีน้ำ อยู่ใกล้ๆนะครับ ก็คือน้ำห้วยนะครับ แต่ตอนนี้ก็มีเครื่อง ที่ตั้งสูบน้ำเยอะมากครับ ข้างๆกันครับนาข้างๆกันนะครับ เต็มเลยครับผมรถไถเล็กครับ ตั้งเครื่องสูบน้ำครับ เดี๋ยวน้ำห้วยก็จะหมดนะครับ ตรงนี้น้ำที่จะมาเติมก็จะเป็นน้ำคลอง นะครับ ถ้ามีน้ำคลองปล่อยมานะครับก็จะน่าจะมาวันที่25 26ครับกว่าจะมาถึงนะครับ ก็ต้องรีบสูบน้ำเข้าไว้นะครับ เดี๋ยวหญ้าขึ้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างคือช่วงนี้อากาศเย็นนะครับ ข้าวก็จะชะงักนะครับ เหมือน เขาจะโตช้ากว่าทุกฤดูนะครับ ฤดูหนาว นะครับ แล้วก็ต้องมาเติมน้ำสูบน้ำถ้ามีน้ำนะครับ จริงๆนะ สูบน้ำเข้าเร็วกว่านี้ก็จะดีนะครับ นี่ก็ เพิ่งตั้งเครื่องได้ไม่นานนะครับ น้ำก็เพิ่งได้แค่นี้ครับ แปลงนี้ ก็อัดเข้าแปลงบนเลยครับ ก็น้ำยังไม่ถึง ข้างบนครับ เพราะว่าข้างบน สูงกว่าข้างล่างเยอะครับ นาไม่เสมอกันเท่าไหร่นะครับ เวลาหว่านปุ๋ยเวลาขังน้ำก็จะมีปัญหาอยู่บ้างนะครับ แปลงนี้ นะครับ ก็ต้อง อัดน้ำไว้ก่อนนะครับ เพื่อให้ดันขึ้นไปข้างบนนะครับ ผม นู่นนะครับ เป็นที่ดอนนะครับ ตรงนั้นจะมีปัญหาเรื่องหญ้านะครับ ถ้า น้ำไปไม่ทั่วไปไม่ถึงนะครับ ก็ตั้งเครื่องสูบกันเยอะเลยครับ นะครับผม มีแต่เครื่องสูบน้ำเลยนะครับ ก็จะเป็น ลำน้ำห้วยนะครับ ต้องรีบมาตั้งเครื่องสูบน้ำกันครับ ไม่งั้นน้ำก็จะหมดก่อนนะครับ ก็ยังไม่ได้หว่านปุ๋ยรอบแรกนะครับเหมือนเดิมนะครับแปลงนี้ เหมือนกันกับแปลง5ไร่นะครับ ก็เป็นข้าวพันธุ์เดียวกันนะครับกข49ครับก็เอาน้ำเข้าให้เต็มแปลงเลยนะครับ ดินเป็นรอยแตกเลยนะครับผม ปุ๋ยรอบแรกอาจจะได้ยืดนะครับการให้ปุ๋ย ถ้าข้าวยังเขียวอยู่นะครับ เพราะว่าบริเวณนี้ เหมือน แร่ธาตุจากดินก็จะมีเยอะหน่อยครับเพราะว่าฟางนี้เปื่อย เป็นปุ๋ยอย่างดีเลยชั้นดีเลยเพราะว่าโดนน้ำท่วมขังนะครับ ก็ถ้าสูบน้ำเข้าแล้วข้าวยังเขียวอยู่นะครับก็ ต้องยืด นะครับ ระยะเวลาในการหว่านปุ๋ยรอบแรกนะครับ มาดู ข้าวแปลงนี้กันบ้างนะครับก็ ยังไม่ค่อยมีหญ้าเท่าไหร่นะครับ ถ้าเรามีก็ต้องเก็บหญ้าก่อนที่จะหว่านปุ๋ยรอบแรกนะครับ ต้นข้าวก็ต้นเล็กครับผม ช่วงดินแตกและแห้งเนี่ยสูบ น้ำเข้าช่วงแรกๆก็ น้ำไม่ค่อยอยู่นะครับน้ำไม่ค่อยอยู่ ก็เหมือน เราราดน้ำให้ข้าวไปก่อนนะครับให้ดินมีความชุ่มชื้นนะครับ อัดทีเดียวคงไม่ได้ครับต้องทยอยอัดน้ำเข้า นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นๆนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ